จากแมนเดลาถึงกาฐมัณฑุ เมื่อศีลคือลมหายใจของชาติ หรือเพียงเศษเถ้าในเปลวไฟแห่งความแค้น ภาพเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำกลางกรุงกาฐมัณฑุ เมืองหลวงของเนปาล เมื่อเดือนกันยายน 2025 ไม่ใช่เพียงแค่ไฟที่เผาทำลายอาคารรัฐสภา หรือบ้านพักนักการเมือง แต่เป็นดั่งไฟที่แผดเผาความหวังและศรัทธาในมนุษยธรรม จนแทบมอดไหม้ ทว่าในยามที่โลกเผชิญหน้ากับความบ้าคลั่งเช่นนี้ เราอดไม่ได้ที่จะหวนรำลึกถึงบุรุษผู้หนึ่งนาม เนลสัน แมนเดลา ผู้ที่ชีวิตของเขาสลักเสลาคุณค่าของศีล อันเป็นรากฐานแห่งการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ไว้กลางหัวใจ แมนเดลา วีรบุรุษผู้เดินบนเส้นทางแห่งศีลธรรม แม้ต้องแลกด้วยอิสรภาพ แมนเดลา ผู้เกิดในตระกูลผู้ทรงอิทธิพลในแอฟริกาใต้ ได้เลือกเส้นทางที่แตกต่าง เขาอุทิศชีวิตเพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรมของการแบ่งแยกสีผิว อพาร์ไทด์ ในระยะแรก แมนเดลายึดมั่นในหลักสันติวิธี ไม่เบียดเบียนเช่นเดียวกับมหาตมะคานธี ความไม่นิยมการฆ่าสัตว์ของท่าน ถึงขนาดที่แม้ขับรถทับงูโดยไม่ตั้งใจ ก็ยังทำให้สะเทือนใจไปหลายวัน นี่คือการยึดมั่นในศีลข้อ 1 ไม่เบียดเบียนชีวิตที่มนุษย์พึงมีต่อกัน แต่เมื่อเผชิญหน้ารัฐบาลที่ใช้ความรุนแรงปราบปรามอย่างหนักหน่วง แมนเดลาจำต้องหันไปใช้การต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธในฐานะมาตรการสุดท้าย เขาถูกจับกุมในปี 1962 และถูกจำคุกนานถึง 27 ปี บนเกาะร็อบเบิล การคุมขังนี้เป็นสัญลักษณ์ของความอยุติธรรมของการแบ่งแยกสีผิวที่ทั่วโลกรับรู้ แม้ในคุก แมนเดลายังคงศึกษาและทบทวนเส้นทางการต่อสู้ เมื่อได้รับการปล่อยตัวในปี 1990 ท่านมิได้เลือกเส้นทางแห่งการแก้แค้น หากแต่เลือกเส้นทางแห่งการปรองดอง การให้อภัย และความจริง แมนเดลายืนยันใน Truth หรือสัจธรรม ที่เขาเรียกว่า สัตยโกรหา และต่อต้านการฉ้อฉลในทุกรูปแบบ สะท้อนถึงศีลข้อที่ 4 ไม่มุสา และศีลข้อที่ 2
ไม่ลักทรัพย์
ในการบริหารบ้านเมือง ท่านได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของแอฟริกาใต้ และนำพาประเทศสู่ยุคใหม่แห่งประชาธิปไตยและความเท่าเทียม บทบาทของท่านทำให้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1993 กาฐมัณฑุ 2025 เมื่อศีลคือภาพฝันที่แตกสลายในไฟแห่งความแค้น ย้อนกลับมาที่เนปาล แรงขับดันของการประท้วงที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีนี้คือกลุ่มเจนซี หรือคนหนุ่มสาว ชนวนเหตุเริ่มต้นจากการที่รัฐบาลสั่งแบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียกว่า 26 แห่ง โดยอ้างว่าเพื่อปราบปรามข่าวปลอมและอาชญากรรมไซเบอร์ ทว่าสำหรับเจนซีแล้ว นี่คือการปิดปากประชาชน เป็นการละเมิดศีลข้อที่ 4 ไม่มุสา ที่รัฐบาลควรยึดถือในการให้ข้อมูลอย่างโปร่งใส และการรับฟังเสียงของประชาชน แต่แท้จริงแล้ว เบื้องหลังเปลวเพลิงและความโกรธแค้น คือปัญหาเรื้อรังที่กัดกินสังคมเนปาลมานาน ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ชาวเนปาลกว่า1ใน 5 ตกอยู่ในความยากจน อัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวสูงถึงร้อยละ 20.8 คนจำนวนมากต้องไปทำงานต่างแดน เพื่อส่งเงินกลับบ้าน การทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาที่ฝังรากลึกถึงใน DNA ของประเทศ ประชาชนกว่า 84%มองว่าการทุจริตในภาครัฐเป็นปัญหาใหญ่ กรณีทุจริตจัดซื้อเครื่องบินของสายการบินเนปาลแอร์ไลน์สร้างความเสียหายมหาศาล วัฒนธรรม Nepo Kids ภาพลูกหลานนักการเมืองและชนชั้นนำใช้ชีวิตหรูหรา โพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดียอย่างไม่เกรงใจ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ต้องดิ้นรนทำให้ความรู้สึกไม่เป็นธรรมปะทุขึ้น นี่คือการละเมิดศีลข้อที่ 2
ไม่ลักทรัพย์
หรือฉ้อฉลอย่างโจ่งแจ้งที่สุด เพราะพวกเขาถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยบนภาษีและความ
ทุกข์ยาก
ของประชาชน ความโกรธแค้นของเจนซีปะทุขึ้น เมื่อตำรวจใช้กระสุนจริงสลายการชุมนุมทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 22 คน และบาดเจ็บหลายร้อยคน ความรุนแรงลุกลาม ผู้ประท้วงบุกเผาอาคารรัฐบาล บ้านพักนักการเมือง ปล้นสะดม และทำร้ายเจ้าหน้าที่ ภรรยาอดีตนายกรัฐมนตรีถูกไฟคลอกเสียชีวิตในบ้าน แม้แต่นักโทษก็แหกคุกมาร่วมก่อจลาจล การกระทำเหล่านี้สะท้อนถึงการละเลยศีลข้อหนึ่งไม่เบียดเบียนชีวิตอย่างน่าสะเทือนใจ บทเรียนสำหรับโลก เราจะยังคงยึดมั่นในศีลธรรมได้หรือไม่ เนลสันแมนเดลาเคยกล่าวว่า ไม่มีใครเกลียดคนอื่นเพราะมีสีผิว พื้นเพ และศาสนาที่แตกต่างมาตั้งแต่เกิด ทุกคนจะต้องเรียนรู้ที่จะเกลียดผู้อื่น และเมื่อคนเราสามารถเรียนรู้ที่จะเกลียดได้แล้ว ก็สามารถเรียนรู้ที่จะรักได้เหมือนกัน เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ความรักเกิดขึ้นในหัวใจของคนเราได้ง่ายกว่าความเกลียดเสียอีก วันนี้เนปาลกำลังเผชิญหน้ากับภาวะสุญญากาศทางการเมือง กลุ่มผู้ประท้วงไม่มีแกนนำที่ชัดเจน และข้อเรียกร้องที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างถอนรากถอนโคน พวกเขาต้องการเนปาลใหม่ที่ปราศจากการคอร์รัปชัน ความเหลื่อมล้ำ และการปิดกั้นเสียงประชาชน คำถามคือเมื่อความโกรธแค้นได้แผดเผาทุกสิ่งจนมอดไหม้ไปแล้ว เนปาลจะสามารถฟื้นคืน และสร้างชาติขึ้นมาใหม่ บนรากฐานของศีลแห่งมนุษยธรรมได้หรือไม่ หรือบทเรียนจากแมนเดลาจะยังคงเป็นเพียงเศษเถ้าธุลีที่ปลิวหายไปในสายลมแห่งความรุนแรง คุณคิดว่าอย่างไร ในสถานการณ์เช่นนี้ ศีลยังมีที่ยืนในสังคมได้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ด้านล่างนี้
เพราะใจคนเรายังมีคำถามไม่สิ้นสุด ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ Aniccamindlab ไว้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ